สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ๆจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ
สถานที่สำคัญ
และบุคคลสำคัญ
ในชุมชนของเรากันค่ะ ไปกันเลย
บ้านภาษาอังกฤษอ่านว่า
Home.
บุคคลสำคัญในบ้าน ครอบครัว
Family.
พ่อ
Father.
แม่
Mother.
โรงเรียนภาษาอังกฤษอ่านว่า
School.
บุคคลสำคัญในโรงเรียน ครู
Teacher.
นักเรียน
Student.
มหาวิทยาลัยภาษาอังกฤษอ่านว่า
University.
บุคคลสำคัญในมหาวิทยาลัย อาจารย์
Professor.
นักศึกษา
Students.
สวนสาธารณะภาษาอังกฤษอ่านว่า
Park.
บุคคลสำคัญในสวนสาธารณะ คนออกกำลังกาย
Exercise.
วิ่ง
Run.
ตลาดภาษาอังกฤษอ่านว่า
Market.
บุคคลสำคัญในตลาด แม่ค้า
Market woman.
ลูกค้า
Customer.
วัดภาษาอังกฤษอ่านว่า
Temple.
บุคคลสำคัญในวัด พระ
Monk.
สิ่งสำคัญในวัด เทียน
Candle.
สถานีตำรวจภาษาอังกฤษ
Police station.
บุคคลสำคัญในสถานีตำรวจ ตำรวจ
Policeman.
สิ่งสำคัญในสถานีตำรวจ รถตำรวจ
Police car.
โรงพยาบาลภาษาอังกฤษอ่านว่า
Hospital.
บุคคลสำคัญในโรงพยาบาล หมอ
Doctor.
พยาบาล
Nurse.
สิ่งสำคัญในโรงพยาบาล รถพยาบาล
Ambulance.